ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ แคปคำพูดของ FC ฝ่ายลุงพลนะคะ แจ้งความแล้วนะคะเนาะแล้วก็นะก็มีคนนะคะ บอกว่าจะแจ้งความลุงพล ทั้งที่ทะเลาะกันเองยูทูบเบอร์ทะเลาะกันเองช่อง YouTube กับ YouTube ทะเลาะกันเอง แต่จะไปแจ้งความลุงพลป้าแตนมันใช่เหรอคะอันนี้มันก็ไม่ถูกเด้ มันบ่แมนเด้อเจ้าไปแจ้งเพิ่นนี่หยังขอหายหยังลุงพลเพิ่นอยู่พูน อยู่จำปาดงนน มาเจ้าอันนี้หยังกันอยู่กกอกน่ะ ยังจะมาถึงลุงพลอีก มันเกี่ยวอะไรกับลุงพล นางจะบอกให้นะ ช่อง YouTube ต่างๆ ที่ฟาดฟันกัน ที่ว่ากันไปว่ากันมา แล้วคุณแจ้งความกันเนี่ย คุณก็แค่คุณนะคะ ที่เป็นคู่กัน นะ มันเกี่ยวอะไรลุงไม่ได้ไปนั่งบงการอยู่เบื้องหลังสั่งคนโน้นคนนี้ด่ากันเนี่ยขนาดลุงจะห้ามลุงยังห้ามไม่ได้เลย ลุงได้แต่อึดอัดอึดอัด จนต้องมานั่งตัดคนโน้นทิ้งตัดคนนี้ทิ้งก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ ทะเลาะกันแล้วแจ้งความกันแล้วก็จะไปก้าวก่ายไปเล่นตัวเขา มันใช่เหรอ มันใช่เหรอคะ นะ มันไม่ใช่ คุณทะเลาะกับใคร คุณมีเรื่องกับใครก็แจ้งคนนั้นสิ เกี่ยวอะไรกับลุงพลป้าแตนใช่ไหมคะ FC จ๋า มันเกี่ยวกันป่ะเนี่ย มันบ่แม่นเด้ค่ะ แล้วก็พรบใหม่เนี่ยนะคะ ก็อย่าไปพาดพิงเขาแล้วเอาเขามาด่าเสียหาย ถ้าเราเอาเขาแล้วมาด่าแบบเสียหายนะคะ ด้านทางกฎหมายเขาฟ้องเราได้ เพราะฉะนั้นห้ามด่านะคะ ห้ามด่านะ ใครเขียนนะคะ ก็แอดมินเราที่นั่งดูอยู่นะคะ เป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายนะคะ คอมเมนต์ที่สามารถเอาผิดทางด้านกฎหมายได้ลบได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็อย่าบล็อกเพิ่นเด้อเพิ่นเป็นฟังเฮาแต่ให้ลบคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่เขาฟ้องได้ออกนั่นเอง เพราะว่าแอดมินจะผิดด้วยเพราะว่ากฎหมายใหม่นะคะ ใครเป็นแอดมินต้องรับผิดชอบนะคะ ต้องรับผิดชอบเพราะถือว่าเราทำหน้าที่ดูแลอยู่นะคะเนาะนะกฎหมายมีเลยนะ กฎหมายบอกเลยแอดมินดูแล แต่ว่าคุยกันแล้วเนาะน้องเขารู้แล้วนะแต่น้องเขาก็นะคะนะขอบคุณที่มาทำงานให้ ช่วยกันดูแลนะคะเนาะขอบคุณนะคะ ไม่ว่าแต่เพจไม่ว่าแต่ช่องต่างๆนะคะ ถ้าแอดมินดูแลอยู่แอดมินโดนด้วยนะคะ ความผิดนั้นนะคะเนาะนะคะ ความผิดนั้นก็ขอบคุณ FC ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาฟ้องกัน นะเขาฟ้องกันแอดนาทีนะคะ ก็กับนะคะพี่คนหนึ่งนะคะ ที่นะคะเรียกหมูสามชั้นเหมือนกันเนาะแต่สามชั้นหญิงสามชั้นชายใช่ไหม <laughs> นะคะว่า นะไม่ยอมนะคะแอดนาทีไม่ยอมไกล่เกลี่ยนะคะ ทางโน้นจะไกล่เกลี่ยแต่แอดนาทีบอกว่าจะทำให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ มันเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีอ่ะนะมันเป็นเยี่ยงอย่างไม่ดีนะก็ต้องทำอย่างนั้นแหละถูกแล้วค่ะ จะได้รู้ว่าคนเรานะคะ ไม่ใช่ว่านึกจะหาเรื่องใครก็หาเรื่อง ไม่ใช่นึกจะด่าใครก็ด่า ไม่นึกจะทำใครก็ทำคุณทำให้เขาเสียหายเสื่อมเสียได้ เพราะฉะนั้นถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะคะ ก็จัดการกันไป จัดการกันไปจะได้รู้ค่ะ เป็นตัวอย่างบ้างนะคะ เป็นตัวอย่างบ้าง รับทราบค่ะพี่นางนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะก็นะคะทุกอย่างนะคะก็ต้องทำ ส่วนใครนะคะใครไม่ผิดนะคะก็เอาผิดไม่ได้นะคะใครผิดก็เอาผิดได้ความจริงคือความจริงส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำงานตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกก็ทำงานอย่างเที่ยงธรรมอยู่นะใครผิดก็ว่าไปตามผิดท่านก็ทำเต็มที่อย่างนี้ค่ะถึงจะได้ถือว่าเป็นนะคะตำรวจของประชาชนนะคะตำรวจของประชาชนต้องไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดคือผิดถูกคือถูกอย่าไปตามนะคะอำนาจก็หมายถึงใครนะคะมีสีมีเส้นมีอำนาจมีพรรคมีพวกมีเงินกูก็ช่วยไม่ใช่ คุณต้องเที่ยงตรงยุติธรรมนะคะเงินเดือนคุณนั่นแหละคือเงินภาษีราษฎรคุณคือเจ้าหน้าที่ของประชาชนต้องทำงานอย่างเที่ยงธรรมเราจะได้ขอบคุณและคุณจะได้ใจนะคะประชาชน ทำความดีให้นะคะตำรวจนะคะโดนชื่นชมบ้างไม่ใช่ว่าโดนด่าอยู่อย่างเดียวนะคะเนาะเป็นธรรมเที่ยงธรรม ผิดคือผิดถูกคือถูกนี่คือสิ่งที่สังคมต้องการนะคะสังคมต้องการขอบคุณนะคะทำให้ดูค่ะทำให้ดูบ้างนะคะเนาะไม่ใช่ว่าทำแต่ฝ่ายเดียวไม่ใช่ว่าฉันจะเล่นแต่ชัยพลฉันจะเล่นแต่ฝั่งชัยพลอีกฝั่งหนึ่งฉันปล่อยหมด นะคะมึงจะผิดยังไงกูก็จะปล่อยอันนี้เขาเรียกว่าไม่มีความเป็นธรรม ไม่มีความเป็นกลางนะคะแต่ถ้าคุณนะคะฝ่ายไหนก็ช่างผิดคือผิดถูกคือถูกฉันจัดหมดเนี่ยนี่แหละค่ะสังคมต้องการนะคะสังคมต้องการทำไปค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่เปิดศึกกันเองทะเลาะกันเองฟ้องร้องกันเองรับผิดชอบกันเองอย่ามาให้เดือดร้อนถึงลุงพลป้าแตนเขาเหนื่อยพอแล้วถ้าเขาไม่เหนื่อยคงไม่มีอะไรที่แตกหักขนาดนี้นะคะเพราะเหนื่อยนี่แหละเพราะเรื่องคดีโน่นคดีนี่ไม่พอคดีตัวเขาปัญหาเขาเหนื่อยมากแล้วยังจะมารับผิดชอบกับนะคะยูทูบเบอร์ทะเลาะกันฟ้องกันต้องมารับภาระอยู่ตลอดเขาปวดหัวนะคะนะแถมจะเอาคดีให้เขาคนที่จ้องจะเอาเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่นะคะคุณทะเลาะกับใครคุณก็คนนั้นสิคะนะลุงพลป้าแตนไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็ฝากให้คิดเหมือนกันนะคะเนาะ แล้วแต่ <laughs> แต่ป้าแต่ลุงนะคะจะจัดการคดีได้ <laughs> ค่ะลุงป้านะคะก็ต้องแค่คดีนี่ก็เหนื่อยแล้วค่ะนะคะรับผิดชอบงานตอนนี้ลุงก็ไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวที่ไหนหรือทำอะไรมากนะคะเพราะตอนนี้ลุงต้องจัดการสถานที่นะคะจัดการสถานที่ที่ใหม่ขององค์ปู่ปริกิตและที่อยู่ใหม่ของตัวเองนะคะเนาะอยู่นะคะลุงไม่มีเวลาไปสมมติว่าใครไปแล้วจะให้ลุงไป take care พาไปโน่นไปนี่ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเพราะตอนนี้ต้องช่วยกันทำนะคะช่วยกันทำเนาะดูแลแล้วก็จัด ปลากินเหยื่อนะคะ กบก็กินแล้วแต่ไปลอยคออยู่ตรงโน้นค่ะ ดูปลาค่ะยังกินไม่เลิกนะคะ หลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยจ้า มีเจ้ากบค่ะอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ไงทำตามอกลอกอยู่ตรงนี้ กินอาหารอิ่มแล้วนะคะมาอยู่ตรงนี้นะ อีก 2-3 ตัวไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เห็นลอยมาทางนี้คู่กันอยู่นี่ค่ะนี่ก็คือกบนะคะดูปลาค่ะ ปลาหมู่นั้นนะคะ เป็นก้อนเลย นี่ค่ะ เป็นก้อนเป็นแพเลย ลุมกินเฟรนช์ฟรายกันจ้า ลุมกินเฟรนช์ฟรายกันโอ้โหคาบวิ่งกันใหญ่เป็นพวนเลย มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะปลาค่ะดูค่ะ ดูค่ะ แบบ สะจนน้ำขุ่นเลยค่ะ ปลาเยอะมาก นี่ค่ะ ดูค่ะ วิ่งกันเต็มแม่น้ำเลย ปลามากินเหยื่อที่นางให้ค่ะ เจ้ากบอิ่มแล้วแน่นิ่งนะคะไม่เป็นไรค่ะนอนนิ่งๆสบายๆเลย นะคะ นี่ค่ะแม่น้ำสวนถั่วก็มีกบมีปลาอย่างนี้แหละค่ะที่นางมาให้อาหารประจำ ปลาก็มากินอาหารกินเหยื่อที่นางให้แบบนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดีๆก็จะเห็นค่ะ มาให้อาหารปลาค่ะ ปลาและกบนะคะนี่ค่ะกบนะคะนี่กบลอยน้ำด้วย นี่กบ กบกินเหยื่อแล้วค่ะนี่อาจินกระโดดกินใหญ่เลย ไง กบกินเหยื่อแล้ว ปลาค่ะระวังปลา ปลากับกบนะคะ ปลาแบบ อยู่ใต้น้ำเต็ม เยอะมากเลยนะคะ ปลาค่ะ คือเขาอยู่ใต้น้ำนะคะ เยอะมากๆแบบ เสียทีเนาะน้ำมันขุ่นนะคะ น้ำสีน้ำที่นี่นะคะมันขุ่นไม่งั้นน่ะจะเห็นปลาเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า ปลาจะกินเหยื่อนะคะกินเหยื่อ นางเอาข้าว และมันไว้ใต้น้ำด้วยนะคะใต้น้ำ ให้เขากินด้วย ก็ มาแล้วค่ะ กบใหญ่นะคะอยู่ฝั่งโน้นนะคะกระโดดมาแล้วค่ะกบเลยนะคะกบเลย ค่ะเริ่มมาแล้ว เสียงกระโดดน้ำละ ปลาเยอะมากค่ะ มาเต็มแม่น้ำเลย กินเหยื่อ นี่อ้าวแย่งกัน เสียทีนะคะน้ำมันไม่ค่อยใสไม่เห็นตัวปลาแต่บอกเลยว่า ปลานี่แบบเงาทะมึนเต็มแม่น้ำเลยค่ะ มืดฟ้ามัวดิน ดูปลาค่ะเยอะมากเลยค่ะ ปลาค่ะ ดูค่ะ เสียทีนะคะ น้ำมัน โอ้โหน้ำมันขุ่นเฉยๆค่ะ มองไม่ชัดเฉยๆค่ะแต่บอกเลยว่าปลาเยอะมากค่ะ ดูค่ะ โหวิ่งเป็นแพ เป็นพวนเลยค่ะ นี่ค่ะ ลอยเต็มแม่น้ำเลย ดูค่ะ ดูค่ะดูปลา โอ้เยอะมาก ปลา นะคะ ดูค่ะ ปลาเข้ามาลุมกินเหยื่อนะคะ นี่ค่ะ มาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มืดฟ้ามัวดินเลย โอ้ นี่ค่ะ ฟ้ามืดเลยนะคะแบบสังเกตดูดีๆค่ะ เนี่ยน้ำมันไม่ชัดเฉยๆนะคะ น้ำมันขุ่นเฉยๆแต่ปลาเนี่ยมาแบบ แต่ละทีแบบเป็นหมู่ใหญ่มาก หมู่ใหญ่มาก ตัวเล็กตัวน้อยมาลอยริมตลิ่งค่ะ ดูปลา ดู นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูค่ะ น้ำขุ่นเฉยๆฝูงใหญ่มาก ปลา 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 ปลามากินเหยื่อ เอ๊ะ ค่ะ น้ำขุ่นเฉยๆนะ ดูค่ะ ก็นี่ค่ะ น้ำก็จะเป็นสีแดงๆ สีแดงๆนะคะ